รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พทบห้าเสนอรายการ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนฝนหลวงเจาะชั้นบรรยากาศระบายฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ให้ลอยทะลุออกไปวันละสามเวลาเช้าเย็นและกลางคืนด้วยนะ <laughs> จะบอกให้
ฝนหลวง
ฝนเรา
ฝนเรา
ดวงชะตาวาสนาของเจ้าลอย กระท่อมหลังน้อย
ฝนเรา
ฝนหลวง
ฝนหลวง
ทำงานกันแบบไม่มีวันหยุดกรมฝนหลวงและการบินเกษตรเพราะต้องเจาะชั้นบรรยากาศเหนือท้องฟ้าทุกจุดที่มีฝุ่นเยอะทั่วทุกภาคให้ระบายออกไปให้มากที่สุด
ทำทั้งเช้าทั้งบ่าย
ใช่ครับเจาะชั้นบรรยากาศเพื่อระบายฝุ่นเปิดช่องฝุ่นเนี่ยระบายขึ้นไป
ที่ไหนบ้างครับ
แล้วแต่สภาวะฝุ่นที่มันมีทำเพื่อจะให้ระบายออก
วันละสามเวลาทั้งเช้าบ่ายและตอนกลางคืน
หลักๆทำกรุงเทพและปริมณฑลมีเครื่องบินอยู่สิบลำในโซนนี้ภาคเหนือเรามีห้าลำเป็นอุดรธานีเผาเยอะมากครอบคลุมหนองบัวลำพูขอนแก่นสกลนครหนองคายบึงกาฬเพื่อไม่ให้ไหลเข้ามาสู่กรุงเทพลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดมาจากเมืองจีนพอสะสมรวมตัวกันมากเป็นอย่างกรุงเทพที่ผ่านมา
เราดักรอบทิศทาง
ใช่
รัฐบาลเล็งเห็นความสำคัญอนุมัติงบกลางให้อีกเจ็ดสิบหกล้านบาท
เราทำตามสนองนโยบายรัฐบาลและก็ช่วยพี่น้องประชาชนเราภาคภูมิใจมากว่าเราได้ทำภารกิจนี้
เต็มที่ครับงานนี้เพื่อประชาชน
ฝนหลวงห่วงหา
ประชาชน
สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าทุกที่ท่วมท้นจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จะต้องมลายลงถ้าทุกคนร่วมมือกันกำจัดขอรับ
โดยเฉพาะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เราทำ
ทั้งกลางวันและกลางคืน
ทั้งกลางวันและกลางคืน นี่
จากใจกรมฝนหลวงที่ห่วงประชาดุจพระเมตตาไม่เคยสูญสิ้น จะทำเพื่อประชาชนลบความยากจนให้แด่ดินโปรดจงได้ยินกรมฝนหลวงเราข่าวดีๆกับพี่คำรณถ้ารักเมืองไทยเราต้องร่วมใจกันร่วมมือกันกำจัดฝุ่นร้ายนี้ให้จงได้นะ <laughs> จะบอกให้ไปต่อกันอีกตอน ตอนไถกลบตอซังทำไมและทำไมต้องออกค่าไถคนละครึ่งกับเกษตรกรกรมพัฒนาที่ดินนะ <laughs> จะบอกให้
สำคัญที่สุดของเกษตรกรคือ
ดินกับน้ำ
ดินกับน้ำอ่า
ได้แนบซบไอกลิ่น ดินนั้นอุ่นไม่ น้อย
ดินต้อง
ดี
งานไถกลบตอซังที่อำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ของกรมพัฒนาที่ดินมีเป้าเพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นอันดับแรก
ถ้าเราไม่รณรงค์ไม่ปลูกฝังในการที่ลดการเผา มันปัญหามลภาวะก็เยอะนะครับไม่ใช่เพราะเรื่องข้าวอย่างเดียวไม่ทั้งเรื่องของ อ้อยนะครับหรือกระทั่งข้าวโพดต่างๆรัฐมนตรีเกษตรกรรัฐมนตรีช่วยทั้งสองเน้นย้ำให้ทุกภาคส่วนเลยช่วยกัน
และได้ประโยชน์อื่นๆอีกมากมาย
กรมพัฒนาที่ดินขานรับเรามาทำขยายผลทุกจังหวัดเลยเจ็ดสิบสามจังหวัดพร้อมกันเลยครับจุด center อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่
ทำไมต้องไปเชียงใหม่
เชียงใหม่เป็นจุดมี hotspot สูงเกิดเหตุแต่ละครั้งจังหวัดเชียงใหม่จะเยอะที่สุดเพราะต้องขอจุดเริ่มต้นในการรณรงค์
ขณะที่การนำร่อง สองพัน ไร่ด้วยวิธีออกค่าไถกลบคนละครึ่งระหว่างเกษตรกรกับกรมพัฒนาที่ดินเป็นการนำร่องถ้าได้ผลดีจะขยายให้มากขึ้นมากขึ้นต่อไป
เกษตรกรไม่มีทุนเลยเฉลี่ยไร่ประมาณสักสามร้อยบาทต่อไร่นะครับในวันที่ทำสมุทรปราการนี่ สองพัน ไร่ นะครับจะลองทำดู
เป็นแปลงแปลงทดลอง
เป็นแปลงทดลองเลยว่านี่แหละครับชาวบ้านออกคนละครึ่งกับเราภาครัฐ
น้ำต้อง
ดี
สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าทุกคนทุกฝ่ายต้องร่วมมือกันลดฝุ่นควัน พี เอ็ม สองจุดห้า ขอรับ
ถ้าสองอย่างดีชีวิตของเกษตรกรก็ต้อง
ดี
โอ้ดินคือพื้นฐานถ้ามันเป็นดินดานปลูกอะไรไม่ได้ดี แต่ถ้าดินอุดมด้วยอินทรีย์ปลูกพืชทุกอย่างนี้ก็จะงอกงามไม่เชื่อไปถามหมอดินดูสิ โอ้ยอ่ะโอ้
ข่าวดีๆกับพี่คำรณทุกคนร่วมมือกันเพื่อช่วยให้อากาศสะอาดเกิดขึ้นอย่างถาวรในเมืองไทยของเรานะ <laughs> จะบอกให้
แต่ถ้าดินอุดมด้วยอินทรีย์ปลูกพืชทุกอย่างนี้ก็จะงอกงามไม่เชื่อไปถาม